หัวหลังหลังนี่ละตามเจ
ใครจะกินช็อกโกแลตคะ
มาเด้อ โดนัทช็อกโกแลตเด้อ
กินจุนั่นแหละ ไปกินจุนั่นแหละไปไปกินจุนั่นแหละ ไม่
พี่แจ๊ค
จ้าช็อกโกแลตอืมช็อกโกแลตอืมอืมอืมนี่ไงช็อกโกแลต อ๋อนั่นเหรออืมสตรอเบอรี่ อืม อืมอืม
แจ๊ค
แล้วให้ยายกินหน่อยให้ยายกินด้วย
แล้วลูกคุณไปไหนลูก
อืม
อืม
ลูกคุณไปแล้ว
ลูกหายไปแล้ว
เรียกว่าคำเรียกแจ๊ค
เออมันช็อกโกแลตจ้า ช็อกโกแลต เพราะว่า วันนี้นอนตื่นค่ำนะคะ ก็จะกินค่ำๆแล้วก็จะอาบน้ำค่ำๆนะคะ
แจ๊คมาแจ๊คไป
เออแยกมา
แจ๊คมา
แยกมา
โอ้ปลาควายไง โอ้หมาแม่น้ำปลา เออนี่จะเป็นคนอีสาน
วีวี
จ้าจ้าจ้า
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
Yeah.
เอีย อันนี้คืออะไร
ความ
อืม
แจ๊ค
แบบ อืม งอขาเข้า
โอ้
ก็เป็นสีเย็นๆมาแล้ววะนะ
ว้าย
แก้มแก้ม
แก้มอืม แก้มเหรอคะ
เข้าไปไหนเข้าไปไหน
วีวี
เข้าไปไหนเข้าไปไหน
อืมอร่อย แซ่บ อร่อย อืมแซ่บ หลานสาวป้อนแซ่บ เอา อืม เค็ม เค็ม
เค็ม
เค็ม
ไปเล่น
อืม เปื้อนเลย
อุ้ยไปกินขนมกับพี่พลอยแล้วไปกินขนมกับพี่พลอยแล้ว หนูพี่พลอยกินขนมอยู่เนี่ย
อร่อยไหม
เขาเขาเขา บีเข้าบี
เข้าไปไหน
บีเข้า
เข้าไปไหน
บี
Baby shark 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 Baby shark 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 Baby shark.